สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเทศกาลเข้าพรรษา วันนี้พึ่งก็มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ bluesky นะคะ เขาค้อนะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้คือ Spring Garden นะคะ เป็นสวนฤดูร้อน ถามว่าที่นี่เป็นยังไง อากาศดีมาก เย็นสบายมากค่ะ แต่ที่ประทับใจสุดก็คือแดดค่ะ คือตรงไหนมีแดดนะคะตรงนั้นมันก็จะร้อนแดดนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนแบบร้อนเยอะอะค่ะ แต่ถ้าเกิดตรงไหนเราอยู่ในร่มเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศเย็นสบายค่อนข้างเย็นสบายจริงๆ แต่แดดจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะสำหรับที่bluesky นี้เขาก็จะมีห้องพักนะคะ มีร้านอาหารแล้วก็มีสวนค่าเข้าชมสวน 100 บาทค่ะ แล้วก็เอาส่วนลดอะไปใช้ในอาหารได้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาพักที่นี่มาทานอาหารที่นี่ก็มาได้นะคะ สวนเปิดตั้งแต่ประมาณสัก9โมงอะค่ะ ปิดสัก6โมงเย็นนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันมีหลายอย่างค่ะ มี castle มีปราสาท มีอะไรด้วยนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้พึ่งกับเฮียโป้งเดี๋ยวเราจะไม่ได้พักที่นี่นะคะ เราไปพักที่อื่นค่ะ เราไปพักเดอะเซนเนอะแต่สำหรับที่นี่ค่ะใครมาเขาค้อก็อย่าลืมแวะมานะคะbluesky ค่ะ